คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานได้ตามโปรแกรมที่ป้อนเข้าไป การทำงานประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนใหญ่ๆ คือ 1. การรับข้อมูล 2. การประมวลผล 3. การแสดงผลลัพธ์ทางเอาต์พุต โดยการทำงานทั้งหมดจะถูกควบคุมด้วยโปรแกรมซึ่งเกิดจากการนำคำสั่งมาเรียงต่อกัน การทำงานคำสั่งแต่ละคำสั่งจะใช้สัญญาณนาฬิกาควบคุมการทำงานต่างๆที่เกิดขึ้นในหน่วยประมวลผลกลาง สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนบทที่ 1 การทำงานของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ Input Output ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ 1. ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ง่ายและซับซ้อน โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ 2. ประเภทของคอมพิวเตอร์ ประเภทที่ 1 คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC Personal Computer or PC คอมพิวเตอร์ในกลุ่มนี้จะเป็นประเภทที่พบเห็นกันได้ง่าย มีขายตามห้างร้านที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีทั่วไป และเนื่องจากในกลุ่มนี้มีผู้ใช้อยู่หลากหลาย จึงถูกแบ่งย่อยได้หลายแบบดังนี้ แบบที่ 1 คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ Desktop Computer มักถูกเรียกว่า PC สามารถพบเห็นได้ตามสถานศึกษาและสำนักงาน มีราคาไม่สูงมาก ข้อดีสามารถเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ เช่น การเพิ่มหน่วยความจำ RAM ข้อจำกัด คือ เป็นอุปกรณ์ออกแบบมาสำหรับติดตั้งอยู่ประจำที่ แบบที่ 2 Macintosh เป็นคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Apple เหมาะสำหรับทำงานด้านกราฟิก สื่อสิ่งพิมพ์ โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Mac OS แบบที่ 3 โน้ตบุ๊ก เป็นคอมพิวเตอร์ที่พกพาสะดวก ทำงานได้ทุกที่ เพราะมีแบตเตอรี่ในตัว แบบที่ 4 อัลตร้าบุ๊ก คล้ายๆกับโน้ตบุ๊ก แต่ตัดไดรฟ์ DVD ออก และเปลี่ยนหน่วยความจำเป็น SSD แทน เพื่อให้มีน้ำหนักเบา แบบที่ 5 คอมพิวเตอร์แท็บเล็ต หรือแท็บเล็ต เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าจอระบบสัมผัสเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอเพื่อสั่งงานได้ แบบที่ 6 สมาร์ทโฟน เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานเป็นทั้งโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์พกพาในเครื่องเดียว สมาร์ทโฟนสามารถใช้งานพื้นฐานทั่วไปได้ เช่น รับส่งอีเมล และใช้ในการสื่อสาร ประเภทที่ 2 มินิคอมพิวเตอร์ สามารถรองรับผู้ใช้งานได้ถึง 4,000 คนในเวลาเดียวกัน โดยการใช้งานผ่านจอที่เรียกว่าเทอร์มินอล ที่มีแต่หน้าจอและแป้นพิมพ์ ตัวอย่างของคอมพิวเตอร์ประเภทนี้ได้แก่ IBM AS 400 ประเภทที่ 3 คอมพิวเตอร์เมนเฟรม เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ เครื่องเมนเฟรมสามารถประมวลผลทีละเป็นพันรายการไปพร้อมกันได้ ใช้งานผ่านหน้าจอเทอร์มินอล ตัวอย่างของคอมพิวเตอร์ประเภทนี้ได้แก่ IBM System Z9 ประเภทที่ 4 ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สามารถทำการคำนวณได้อย่างรวดเร็วเป็นระดับพันล้านครั้งภายใน 1 วินาที เหมาะกับงานที่ต้องการคำนวณที่ซับซ้อน เช่น การพยากรณ์สภาพอากาศ 3. ขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะรับข้อมูลทางพอร์ตอินพุตที่มีอุปกรณ์อินพุตต่ออยู่ เช่น คีย์บอร์ด การแสดงผลลัพธ์จะแสดงออกทางจอภาพ การประมวลผลคอมพิวเตอร์จะอ่านโปรแกรมจากหน่วยความจำสำรองขึ้นมาไว้ในหน่วยความจำหลักหรือ แรม เพื่อประมวลผลต่างๆต่อไป 4. CPU และการประมวลผลข้อมูล 4.1 หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU ชื่อที่นิยมเรียกอีกชื่อคือ โปรเซสเซอร์ เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลและปฏิบัติตามคำสั่ง สองส่วนด้วยกัน คือ 1. ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ เรียกว่าหน่วยควบคุม 2. คำนวณและประมวลผล เรียกว่าหน่วยคำนวณและตรรกะ หรือ ALU การทำงานของ ALU จะรับข้อมูลจากหน่วยความจำมาไว้ในที่เก็บชั่วคราวของ ALU เรียกว่า Register เพื่อทำการคำนวณแล้วส่งผลลัพธ์กลับไปยังหน่วยความจำหลัก 4.2 หลักการทำงานของ CPU การทำคำสั่งของ CPU ประกอบด้วยขั้นตอนการทำงานพื้นฐาน 4 ขั้นตอน เรียกว่า ไซเคิลคำสั่ง ดังนี้ 1. การรับเข้าข้อมูล 2. การถอดรหัส 3. การทำงาน 4. การเก็บ หลังจากทำคำสั่งก็จะเก็บผลลัพธ์ที่ได้ไว้ในหน่วยความจำ 4.3 สัญญาณนาฬิกาของระบบ System Clock ระบบคอมพิวเตอร์จะใช้คริสตัลขนาดเล็กเป็นตัวควบคุมสัญญาณนาฬิกาของระบบ ในปัจจุบันความถี่ของสัญญาณนาฬิกาเป็นตัวบอกความเร็วการทำงานของ CPU หน่วยวัดสัญญาณนาฬิกาจะใช้หน่วยกิกะเฮิรตซ์ วิธีการตรวจสอบความเร็วของสัญญาณนาฬิกา วิธีที่ 1 คลิกที่ Search Box เพื่อทำการค้นหา จากนั้นพิมพ์คำว่า System Information ดูที่ Processor จะเห็นได้ว่ามีชื่อรุ่นของ CPU และความเร็วสัญญาณนาฬิกา ในที่นี้ความเร็วจะอยู่ที่ 2.8 กิกะเฮิรตซ์ วิธีที่ 2 คลิกขวาที่แท็บบาร์ คลิกที่ Tag Manager เลือกที่เมนู Performance เราก็จะเห็นชื่อรุ่นของ CPU และความเร็วของสัญญาณนาฬิกา ในที่นี้จะมีความเร็วอยู่ที่ 2.8 กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วสัญญาณนาฬิกาของ CPU เป็นตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพของโปรเซสเซอร์ เช่น การตัดต่อและสตรีมมิ่ง ต้องพึ่งพาประสิทธิภาพแบบหลายคอร์ แต่วิดีโอเกมใหม่ๆจำนวนมาก ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดบน CPU ที่มีความเร็วสัญญาณนาฬิกาสูงสุด โปรเซสเซอร์สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันมี 2 บริษัทใหญ่ คือ Intel และ AMD 5. หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ หน่วยความจำ Memory ทำหน้าที่เป็นตัวพักข้อมูลที่ได้รับจากผู้ใช้ เพื่อส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลกลาง 5.1 รูปแบบของหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ 1. หน่วยความจำหลัก Main Memory เป็นหน่วยความจำที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่ CPU กำลังประมวลผล แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ดังนี้ 1. ROM ROM เป็นหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลแบบถาวร เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ข้อมูลจะคงอยู่แม้ในช่วงที่ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ และยังเป็นโปรแกรมที่ควบคุมการทำงานของเครื่อง เรียกว่า ROM BIOS 2. RAM RAM เป็นหน่วยความจำที่ทำงานร่วมกับ CPU ใช้พักข้อมูลชั่วคราว แต่ข้อมูลจะหายเมื่อมีการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ 2. หน่วยความจำรอง Secondary Memory ทำหน้าที่เก็บคำสั่งและข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ยังไม่ใช้ แต่ต้องการใช้ในอนาคต สามารถบรรจุข้อมูลและโปรแกรมได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความจุข้อมูลมากกว่าหน่วยความจำหลัก มีราคาถูก แต่เข้าถึงข้อมูลได้ช้ากว่าหน่วยความจำหลัก เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผ่นซีดี หน่วยความจำแบบ USB Flash 6. อุปกรณ์ Input Output ของคอมพิวเตอร์ หน่วยรับเข้าและหน่วยส่งออก Input Output เป็นช่องทางหลักที่คอมพิวเตอร์ใช้ติดต่อกับผู้ใช้งาน 6.1 อุปกรณ์ Input Input Device ทำหน้าที่รับข้อมูลและคำสั่งเข้าสู่คอมพิวเตอร์ ข้อมูลที่ถูก Input เปลี่ยนไปเป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ ปากกาอิเล็กทรอนิกส์ สแกนเนอร์ อุปกรณ์ควบคุมเกม เช่น จอยสติ๊ก 6.2 อุปกรณ์ Output Output Device จะนำรหัสที่คอมพิวเตอร์ประมวลผลมาแสดงในรูปแบบที่ใช้งานได้ เป็นรูปแบบที่มนุษย์เข้าใจ เช่น จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ